อันยองกลับมาอีกแล้ว มีคนถามมาว่า Data Engineer กับ Machine Learning เกี่ยวข้องกันไหมครับ เราขอพูดในตอนนี้เลย เกี่ยวกันร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องบอกก่อนว่า Data Engineer คือคนที่ทำ Data ให้อยู่ในรูปแบบที่ Data Science จะนำไปใช้ได้ ซึ่ง Data Science ใช้ข้อมูลเพื่อเอาไปทำ Machine Learning แต่จริงๆ แล้วมันมีหลายบริษัทนะที่มันจะแยก Data Science ออกจาก Machine Learning ซึ่งเขาจะเรียกว่า M L Ops Machine Learning Operation ซึ่งพวกนั้นน่ะก็คือการที่ Data Science ทำโมเดลจนเสร็จเรียบร้อย พาส่งต่อให้ M L Ops เพื่อนำไปเหมือนกับบูรณะ maintain ทำนู่นทำนี่ต่อกับโมเดลอันนั้น ดังนั้นแล้ว Data Science เอ่อ Data Engineering ต้องเกี่ยวข้องกับ Machine Learning แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว คนที่ทำ Data ให้สะอาดกับคนที่นำ Data ไปใช้เพื่อ predict อนาคต ดังนั้นแล้วสองอันนี้เกี่ยวข้องกัน ตอบคำถามไหมนะ ตอบแหละ บ๊ายบาย